วันนี้มันมีเรื่องหนึ่งอันนี้เหลือเชื่อมากที่สมุทรปราการ ประเด็นก็คือผู้ชายคนนี้เดี๋ยวเปิดภาพที่เกิดเหตุก่อนนะทีมงาน ผู้ชายคนนี้ขับรถไปปีนฟุตบาทแถวเทศบาลบางปู 52 คุณผู้ชมดูภาพตรงรูฝาท่อให้ดีๆนะฮะที่บอกว่ามันเหลือเชื่อคือท่อที่คุณผู้ชมเห็นเป็นรูโบลงไป คือท่อเห็นบอกบำบัดน้ำเสียจากโรงงานฟอกหนัง แล้วข้างล่างมันมีก๊าซไข่เน่า คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมก๊าซไข่เน่าเนี่ยตกลงไปคือตายสถานเดียวเห็นรถเนี่ยล้อมันเหยียบตรงฝาท่อใช่ไหมฮะแล้วรูตรงฝาท่อมันแตก ประเด็นคือคนขับเนี่ยตอนแรกน่าจะเมาคุณผู้ชมฮะเพราะไปดื่มกับเพื่อน ขับรถมากันทั้งหมด3คนรถไปเหยียบฝาท่อแตก ปรากฏว่าเพื่อนเองเนี่ยเห็นบอกว่าลงไปเพื่อจะไปติดต่อคนมาช่วย ส่วนคนขับก็เหมือนกับเขาจะเหนื่อยคุณผู้ชมฮะแล้วเขาไปดื่มมาด้วยเขาก็เลยย้ายตัวเองจากฝั่งคนขับ เพราะขอกลับไปที่รูท่อโบโบที่คุณผู้ชมเห็น ท่อที่มันแตกแล้วก๊าซไข่เน่าอยู่ข้างล่าง มันเป็นตรงบริเวณล้อด้านฝั่งของคนนั่งข้าง ปรากฏคนขับตอนแรกก็นั่งอยู่ที่พวงมาลัยพอเพื่อนลงไปตัวเองย้าย ดันมานั่งอยู่ตรงเบาะ ด้านข้าง แล้วจังหวะเข้าใจว่าเมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้เลยเปิดประตู จังหวะเปิดประตูไม่รู้ว่าล้อที่เหยียบฝามันแตกตัวเองบลองลงไปข้างล่าง ข้างล่างคือก๊าซไข่เน่า
ครับ
คุณผู้ชมฮะตายฮะ จากจังหวะแรกคือเหยียบฝาท่อ แล้วใครจะนึกว่าเหยียบฝาท่อไม่ควรตาย แต่เหตุนี้เปิดเต็มจอก็ได้ ดันย้ายที่นั่งถูกไหมแล้วล่วงตกลงไปในบ่อก๊าซไข่เน่า ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้คือใครอะไรยังไงไอ้
ชื่อว่าคุณสราวุธอุ่นคำอายุ30ปีนะฮะเบื้องต้นเองเนี่ยก็คือไปสังสรรค์กับเพื่อนมานี่
นี่ อู้ตายแล้ว เห็นบอกว่าคุณผู้ชมดูชุดเจ้าหน้าที่นะเอาบาลงสิครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใส่ชุดป้องกันด้วยนะฮะนี่ผมก็ไม่รู้วิธีอะไรของเขาอะฮะแต่จะเห็นว่าครอบหน้าหมดเลยเพราะศพอยู่ข้างล่าง
ครับ ใช่คือลงไปนอกจากก๊าซไข่เน่าคือก๊าซมันเยอะแล้วเพราะตรงนี้มันรับน้ำมาจากโรงงานใช่ไหมฮะแล้วต้องส่งไปบำบัดปรากฏว่าวันนี้กู้ภัยบอกกับเราบอกว่าตอนลงไปมันไม่ใช่แค่บ่อตื้นๆอ่ะความลึกของบ่อ3
หนัง นี่
เมตรนะฮะ
ต้องเอาเหมือนเติมอากาศลงไปช่วย
ใช่
นี่ฮะ แล้วไม่ใช่ลงง่ายๆศพดันอยู่ในบ่อก๊าซไข่เน่าเดี๋ยวเห็นบอกว่าพอเจ้าหน้าที่ลงไปประมาณ10 นาทีนะฮะศพของคุณสราวุธเนี่ยคุณผู้ชมฮะอยู่ใต้โคลนปรากฏว่าจะดำลงไปก็ลำบากไงดูนะฮะ ต้องเอาเชือกไปร้อยกับศพแล้วถึงดึงศพขึ้นมาเห็นฟองผุดไหมฮะ นี่ เดี๋ยวลองดูตอนดึงร่างขึ้นมาหน่อย คือใครจะนึกว่าคดีนี้มันเหลือเชื่อตรงที่ว่าขับรถเหยียบฝาท่อแล้วย้ายจากฝั่งคนขับมานั่งด้านข้างแล้วไม่รู้ว่าไอ้ล้อที่เหยียบเนี่ยข้างล่างมันเป็นรูโบเปิดประตูรถออกมาบล่องลงมาพอดีเลยฮะ ตกลงไป3 เมตรคือเข้าใจว่าถ้าไม่เมาน่าจะช่วยตัวเองได้แต่บังเอิญอาจจะไปดื่มมาด้วยแล้วมันเป็นก๊าซไข่เน่า
ครับ
ล่าสุดครับหลังจากที่มีการนำตัวเขาขึ้นมาปรากฏว่าเจ้าตัวเสียชีวิตนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตลองเปิดภาพล่าสุดบ่อวันนี้สักนิดหนึ่งเพราะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคุณผู้ชมฮะลงไปติดตามเรื่องนี้คุณสราวุธเนี่ยแกเป็นช่างต่อเติมไฟฟ้าในอาคารขับรถมากับเพื่อนอย่างที่บอกนี่แล้วเป็นยังไงวันนี้
คือวันนี้เองเนี่ยตอนเราไปลงพื้นที่มาเบื้องต้นเองเรามีโอกาสได้ไปคุยกับชาวบ้านตรงนั้นนะชื่อว่าคุณน้อยคุณน้อยเล่าให้
เดี๋ยวก่อนนะมันก็ไม่ใช่พื้นปูนนะ
ไม่ใช่คือมันเป็นฟุตบาทนั่นแหละแต่ฝามันดันเป็นฝาเหมือนคล้ายๆเหมือนหลังคาเอาหลังคามามุงแทนฝาเนี่ยฮะ
โอ้ และได้มาปีนจังหวะไอ้ตรงจุดบ่อไข่เน่าพอดีนี่ชีวิตมันอะไรขนาดนี้เนี่ยและยังไงต่อ
วันนี้คุณน้อยบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุประมาณ3 ทุ่มกว่าเธอขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านตรงจุดนี้ด้วยก็เห็นว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นณตอนนั้นยังไม่มีคนตกลงไป
ตกบ่อก๊าซไข่เน่า
แล้วเธอมาทราบเหตุอีกทีหนึ่งคือตอนกลับบ้านแล้วเธอไปดูไลฟ์สดว่าเอ้าดันมีคนตกบ่อหลังจากนั้นพอไปสอบถามเรื่องราวเข้าใจว่าณเวลาตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวของคนที่เสียชีวิตเขาเนี่ยเมาแล้วก็หลับไปพอหลับเสร็จไม่รู้เหมือนกันว่าเผลอหรือเปล่าแล้วตื่นขึ้นมาเปิดประตูฝั่งคนนั่งข้างแล้วก็ร่วงลงไปเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเธอบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีใครตกตรงจุดนี้นะแต่รู้ว่าบ่อเนี้ยอย่างวันนี้เดียณัฐพงศ์ไปลงบอกว่ากลิ่นค่อนข้างแรงมากๆ
นี่ เทียบกับภาคกลางคืนหน่อยสิครับเอากลางคืนกับกลางวันมาเทียบกัน
เนี่ยฮะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะจังหวะคือชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับโอ้โหมันขีดเส้นให้มาตายตรงนี้พอดีอ่ะคุณผู้ชมสังเกตไหมไอ้ที่อื่นเป็นปูนหมดแต่ไอ้ที่กราฟบ่อไข่เน่าเนี่ยเหมือนสังกะสีปิดแล้วรถตัวเองดันมาเกยตรงบ่อไข่เน่า
ครับ
ดูดิฮะแล้วจริงๆก็ไม่ตายด้วยถ้าเปิดฝั่งคนขับ
ใช่
ดันทะลึ่งย้ายฝั่งมาเปิดคนข้างแล้วล่วงตกไปตาย นี่แบบเหลือเชื่อแบบชนิดที่ว่าไม่น่าจะเกิดเลยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมีเสียงคุณน้อยด้วยนะฮะคนอยู่ในพื้นที่
ทุ่มเราก็ขี่รถผ่านอยู่เราก็เห็นรถมันเกยอยู่ตรงไอ้ฝาท่อน้ำอ่ะแต่เราก็มันมืดเราก็ไม่ได้สังเกตหรอกแต่เราเห็นเขานั่งคุยกันอยู่ยังไม่มีคนตายหรอกช่วงนั้นอ่ะ เพราะเรามารู้อีกทีนึงก็ดึกแล้ว เขาคุยกันอยู่กี่คน สองคนใช่ก็พี่ไอ้ผู้ชายที่ใส่เสื้อเขียวนั่นแหละ แล้วก็มี
นี่ฮะแล้วไหนดูสภาพเปิดภาพซ้ายมือกลับไปดูสภาพบ่อเมื่อกี้สักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะเห็นบอกเป็นโรงงานหนังประเด็นก็คือว่าแล้วเพื่อนสองคนทำไมรอดตายเพื่อนสองคนไปไหน
คือเพื่อนเนี่ยเขาก็ลงมาอยู่ข้างล่างนี่แหละแล้วก็ลงมาคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่เขาบอกว่าจังหวะที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็คนก็เห็นคนตายลงมาเดินข้างล่างแล้วด้วยแล้วเดินเสร็จปุ๊บเหมือนเขาจังหวะรอรถยกอะนานหน่อยเขาก็เลยขึ้นไปนั่งอยู่บนรถโดยขึ้นฝั่งคนขับนี่แหละแต่ดันย้ายไปนั่งฝั่งข้างคนขับผ่านไปประมาณหลายนาที
ดูดิฮะเนี่ยเปิดประตูคือตกท่อตายทันทีเลยฮะเหลือเชื่อมากล่าสุดวันนี้พี่กู้ภัยนะฮะที่ต้องดำบ่อไข่เน่าไปดึงศพขึ้นมาวันนี้ก็บอกว่าตอนแรกได้รับแจ้งขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้เป็นท่อน้ำเสียเมื่อตัวเองเดินทางมาถึงก็ตกใจบอกหูกลิ่นเหม็นมากๆคุณผู้ชมมันเป็นโรงงานหนังนะฮะเพราะฉะนั้นข้างล่างมันจะเป็นเคมีขณะเดียวกันภายในน้ำยังเป็นโคลนส่วนใหญ่ตัวเองเนี่ยทันทีที่เดินทางมาถึงเดี๋ยวจะเห็นใช่ไหมเขาต้องเติมท่ออากาศ
แล้วเปิดลงมา
ตัวนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเติมในน้ำนะฮะเอาไปไล่กลิ่นสารเคมีแล้วก็ก๊าซไข่เน่า หลังจากนั้นจึงเอานักประดาน้ำลงไปค้นหาศพคุณผู้ชมครับความลึก3 เมตรแล้วโคลนเนี่ยอีกประมาณสักครึ่งตัวใช้เวลาอยู่ประมาณ10 นาทีไปเจอว่าศพนอนตะแคงนะฮะอยู่ก้นบ่อหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยดึงร่างขึ้นมาเอาจริงคนถ้าไม่รู้นะและไม่ใส่อุปกรณ์ลงไปมีสิทธิ์ตายได้เลยเพราะดีว่าเขาเดินมาถึงปากบ่อรู้สึกเฮ้ยกลิ่นมันแรงกว่าปกติมันไม่ใช่ท่อน้ำปกติแล้วสุดท้ายก็เลยต้องใส่เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็รู้ว่าข้างล่างเป็นก๊าซไข่เน่าการช่วยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ยฟังกู้ภัยเนี่ยฮะ
สถานที่ที่ผมเห็นตอนแรกเนี่ยเป็นสถานที่แบบอับอากาศนะครับ แล้วก็มีกลิ่นแก๊สขึ้นมา เราแค่ยืนแค่เนี้ย เหมือนแบบจะทำให้เราแบบเวียนหัวได้อย่างเงี้ยครับ ก็ทำการใช้อุปกรณ์ของมูลนิธิวันยูที่นำมาจากสำนักงานใหญ่นะครับ มาช่วยกันเป่าอากาศเดนอากาศทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็ทำการวางแผน หลังจากนั้นเนี่ยวางแผนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ลงค้นหานะครับ เวลาเราลงไปเนี่ย เราก็ดูว่าความปลอดภัยของเราอ่ะมันมีมากน้อยขนาดไหนครับเทสอากาศก่อน ลงไปแล้วปุ๊บ ประมาณ3 เมตรได้ที่เราลงไปความลึกของน้ำเนี่ยประมาณเมตรกว่าๆแต่ว่าตัว
ฮะ คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เสียชีวิตนะฮะอย่างที่บอกอันนี้คือเรื่องเหลือเชื่อจริงปีนฟุตบาทปกติไม่ตาย ดันปีนบ่อไข่เน่าใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ดันย้ายที่ดันไปอยู่ฝั่งคนข้างแล้วก็ตกอีก มันไม่น่าเชื่อจริงๆ